กลับมาช่วงนี้นะครับก็ติดตามกันต่อสำหรับสถานการณ์น้ำมันดิบรั่ว
ครับ
ที่ระยองนะครับก็ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้าที่ปรากฏออกมาตอนเวลาประมาณ 5:30 เช้าวันนี้เนี่ยนะครับ ดูแล้วเนี่ยสถานการณ์เรื่องของคราบน้ำมันที่เป็นลักษณะของฟิล์มบางๆที่ปรากฏอยู่ในภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้านั้นลดลงไปจนเกือบมองไม่เห็นคราบน้ำมันแล้วนะฮะอันนี้ภาพ เช้าวันนี้เลยนะฮะ ถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้เราจะเห็นยังมีคราบน้ำมันเป็นฟิล์มบางๆแต่ว่าวันนี้เนี่ย ทะเลเนี่ยโล่งแล้วนะครับ แล้วก็ที่หนักสุดก็คือที่อ่าวพร้าวเนี่ยเช้าวันนี้ ก็อันนี้เป็นภาพสดนะฮะที่ทางปตท.นั้นมีการถ่ายทอดสด เรียลิตี้ 24 ชั่วโมงนะครับ เช้าวันนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมด้วยสสในพรรคหลายคนนะฮะก็เดินทางลงไปในพื้นที่เกาะเสม็ดเพื่อติดตามการเก็บกู้คราบน้ำมันที่หาดอ่าวพร้าวนะครับ นี่ฮะ แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็บอกก็สะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำลายทรัพยากรทางทะเลไปเยอะนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ติดตามพบว่าการทำงานแก้ไขปัญหาของภาครัฐเองเนี่ยยังไม่เข้าใจกันก็เลยทำงานแบบไม่เกิดบูรณาการหรือมีการขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับ อยากจะเห็นระบบการประเมินผลกระทบที่เป็นระบบ นะฮะว่าคราบน้ำมันที่คาดว่าหลงเหลืออยู่เนี่ยจะทำยังไงต่อผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อน้ำทะเลต่อสัตว์น้ำเนี่ยจะทำยังไงต่อมีหน่วยงานไหนจะเข้าไปตรวจสอบเก็บข้อมูลและยืนยันเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ แล้วก็ การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ผู้ประกอบการ หลังจากที่รับฟังการชี้แจงจากผู้บริหารปตท.เนี่ยฟังดูก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนในการเยียวยาอยากให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาดูแลเพื่อมีการเยียวยาเร็วขึ้นนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศ ซึ่งความจริงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า วันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยจะลงพื้นที่
วันอาทิตย์
วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เนี่ย3 หรือ 4 สิงหา
แต่ไม่ไปเลยใช่ไหมฮะ
ล่าสุดนี่นายกปฏิเสธแล้วเพราะว่านายกบอก ดูจากสถานการณ์เนี่ยเรียบร้อยดีแล้ว อยากจะติดตามสถานการณ์การเมืองในกรุงเทพมากกว่า
แล้ว เป็นห่วงม็อบ
ทำนองนั้นเป็นห่วง
ใช่ไหมฮะเพราะที่นี่ก็คลี่คลายแล้วใช่ไหมฮะ
คลี่คลายแล้วนะครับ
ก็อย่างวันนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับคุณวิชิตชาติไพศิษฐ์ก็มีการพูดคุยกันนะครับประชุมกันก็มีส่วนของทางปตท.มีส่วนของทาง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าเกาะเสม็ดนะครับมีนายกอบต.เพ มีผู้ประกอบการที่พักรีสอร์ทร้านอาหารบนเกาะเสม็ดมาพูดคุยกันเพื่อที่จะหาแนวทางการเยียวยาหลังจากได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์คราบน้ำมันดิบบริเวณอ่าวพร้าวเนี่ย ผู้ว่าบอกว่าคลี่คลายแล้วน้ำใสดีขึ้นตามลำดับนะฮะจากนี้ไปในระยะ3เดือนจะต้องเร่งทำ4เรื่องนี้คือการดูแลชดเชยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับรวมทั้งชายหาดโขดหินปะการังใต้ทะเลนะครับภาพพจน์การท่องเที่ยวของจังหวัดจะต้องได้รับการโหมประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวกลับคืนมาและประเด็นที่4การสร้างความเชื่อมั่นขวัญกำลังใจของคนระยองถึงมาตรการป้องกันของปตท.ว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะ นี่ฮะ
อืม
ฉะนั้นวันนี้ก็คุยกันนะฮะในเบื้องต้นไม่มีการตั้งวงเงินไว้นะครับว่าจะเยียวยาภายในวงเงินเท่าไหร่ 1,500 ล้าน 2,000 ไม่มีนะฮะ
ครับ
นี่ครับ
แล้วก็ทางประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ PTTGC เนี่ยนะฮะคุณบวรวงศิลป์อุดม บอกว่าตอนนี้คราบน้ำมันที่ปนเปื้อนในน้ำเจ้าหน้าที่ขจัดออกได้แล้วทั้งหมดนะฮะก็เหลือเพียงคราบน้ำมันดิบบนชายหาดอ่าวพร้าวแล้วก็ที่โขดหินนะครับซึ่งต้องใช้กระดาษซับแล้วก็ใช้น้ำแรงดันสูงฉีดก็จะขอความร่วมมือจิตอาสานะครับมาร่วมทำความสะอาดครั้งใหญ่หรือว่า Big Cleaning Day นะฮะวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
จะขจัดคราบน้ำมันดิบทั้งหมด เสร็จภายในสัปดาห์หน้านะฮะฉะนั้นเขาจะมี Big Cleaning Day ในวันจันทร์นะครับ ส่วน อีกด้านหนึ่งที่เป็นผลกระทบนะฮะกลุ่มผู้ประกอบการประมงพื้นบ้านสวนสนอันนี้อยู่ที่ตำบลแกลงอำเภอเมืองระยองนะฮะ50 กว่าคนเขาร้องเรียนจากนักข่าวในพื้นที่ฝากมานะครับว่าที่มีการเสนอข่าวคราบน้ำมันที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดลุกลามเข้าหาดฝั่งบ้านเพ ความจริงแล้วไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันแม้แต่นิดเดียวตามชายหาดสวนสนหรือบ้านเพ แต่พอเสนอข่าวออกไปแล้วผลกระทบมันเกิดขึ้นนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้พอข่าวมันออกไปเยอะเนี่ย
ครับ
มันส่งผลกระทบกับสัตว์ทะเลนะฮะปูม้ากุ้งหอยปลาเนี่ยนะฮะที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยวปรากฏว่านักท่องเที่ยวก็ไม่กล้าซื้อหามากินเพราะว่ากลัวสารพิษนะครับ
ครับ
ทำให้ประมงขายปูม้ากุ้งหอยแล้วก็ปลาน้อยลงครึ่งต่อครึ่งในแต่ละวันนะฮะโอ้โหหายไปเยอะนะฮะ ก่อนหน้านี้ขายได้วันละประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาท หลังมีข่าวคราบน้ำมันซัดเข้าหาดฝั่งบ้านเพทำให้ยอดขายลดลงครึ่งต่อครึ่งนะฮะฉะนั้นมีความจำเป็นต้องลดราคาลงมานี่
อืม
ก่อนหน้านี้ปูม้านะครับปูม้าไซส์ใหญ่ราคากิโลละ200 บาทขนาดกลางโลละ180ขนาดเล็กโลละ100 บาทมาวันนี้ปูม้าไซส์ใหญ่นะฮะจาก200เหลือประมาณสัก150ขนาดกลางนะครับจาก180เหลือ120ขนาดเล็ก101เหลือประมาณสัก60 บาท นี่นะครับซึ่งเขาบอกว่า เขาเชื่อว่าปูม้าเนี่ย ของเขาไม่ปนเปื้อนคราบน้ำมันแน่ๆนะฮะเพราะว่าจุดที่เขาไปลงอวนมาเนี่ยมันอยู่ห่างไกลจากจุดที่ น้ำมันรั่วค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
อืม
แล้วก็ในมุมหนึ่งนะครับ ที่ มีนักอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เคยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวจากปตท.เนี่ยออกมาทยอยประกาศคืนรางวัลเนี่ยล่าสุดวันนี้
ครับ
จนถึง 4 โมงเย็นเนี่ย11 รายแล้วนะฮะ11 ราย
อืม
ซึ่งวันนี้พวกเขาเนี่ยเดินทางไปที่หน้าสำนักงานใหญ่ของปตท.เพื่อคืนรางวัลนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์อย่าง ยกตัวอย่างเช่นนายเข็มทองโมราชผู้ก่อตั้งกลุ่มเด็กรักป่าจังหวัดสุรินทร์ซึ่งได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวปี 46 นะฮะก็ ใช้กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ด้วยการ ศิลปะตัดแปะส่งข้อความไปยังปตท.แล้วก็มีการอดข้าวอดน้ำเป็นเวลา 9 ชั่วโมงก่อนยื
อืม่
นถ้วยคืนให้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราลองฟังเสียงบรรยากาศดูนะครับ
บรรยากาศดู
แต่ว่าในส่วนของบริษัทเองเนี่ยนะครับได้นำการดำเนินงานของสถาบันโลกสีเขียวเนี่ยเข้าไปอยู่ในการสร้างภาพสีเขียวของบริษัท
ครับผม
โดยอยู่ในเว็บไซต์
มันอยู่ใน Sustainability Report
อยู่ใน Strategy Report อยู่ในกลยุทธ์ของการดำเนินงานของบริษัทปตท.
ประจำปี
ครับผม
อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าบริษัทไม่ได้ใช้ตรงนี้เนี่ยกับ ในงานดำเนินการบริษัทในแง่ของการ PR หรือการคงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเว็บไซต์แล้วก็อยู่ในเอกสารทางการของบริษัทโดยตรง
คืออยู่ใน
อ๋อ
รายงานความยั่งยืนนะ
ใช่ครับ
Sustainability Report ปีที่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็คือผมคิดว่า
ว่าเป็นการดำเนินงานด้านการ
เราอย่าพูดว่าเป็นการ คืนให้กับ นะฮะคือก็คือ ผู้ได้รับรางวัลจะประท้วงปตท ใช่ไหมฮะนะฮะ
ก็คือประท้วงโดยสัญลักษณ์
ทีนี้ เขาตกลงจะประท้วงโดยยังไม่ฟังปตทพูดอะไรนะ
และเราอยากให้มีการให้ข้อมูลแก่สาธารณะอย่างโปร่งใสโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อสุขภาพระบบนิเวศโดยรวมและการจัดการปัญหาอย่างเร่งด่วน อย่างเร่งด่วน นะครับการมอบรางวัลคืนจึงเป็นการตั้งใจอยากให้องค์กรเนี่ย ปรับปรุงการดำเนินงานอย่างจริงใจโดยมุ่งเน้นการปกป้องภาพลักษณ์ขององค์กรต่อไปนะครับนั่นคือเราอยากจะให้ สิ่งที่ท่านตอบมาต่างๆเนี่ยไม่ใช่เป็นตอบเพื่อแก้ไขภาพลักษณ์ขององค์กรแต่ว่าให้เสียงต่างๆที่ออกมาเนี่ยเป็นเสียงที่เราฟังแล้วเราเชื่อได้ว่าห่วงใยประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
ขอน้อมรับไปทั้งหมดนะครับ
ก็จะขอมอบทั้งหมดนี้ให้กับทางปตท.ไม่ใช่กับสถาบันนะครับกับบริษัท
นี่
ก็คืนใช่ไหม
คืนให้
คืน
ครับ
ก็คืน เราพักกันอีกครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมานะครับเชิญครับ
ครับ